อยู่บ้านนะครับโดนกักตัวก็เพราะไอ้โควิดเนี่ยนะครับ ผมเลยหาของเล่น ที่มันมีความคล้ายโควิดมาให้เล่นกันนะครับ เอามาชำระแค้นให้หายแค้น ตันตันตัน สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องน้ำยาแก้หลวมนะครับน้ำยาแก้หลวมใช้กับ figure นะครับห้ามนำไปใช้กับคนนะครับวันนี้ผมมีของเล่นแปลกๆนะครับ ได้มาจากร้านข้างทางนะครับ ซื้อมาราคาไม่กี่บาทแล้วครับหลักสิบนะครับ ก็มันมีรูปร่างคล้ายกับตัวโควิดนะครับตัวที่ทำให้ผมต้องอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ไปไหนครับ ทำอะไรก็ลำบากครับช่วงนี้กรอบมากนะครับกรอบเป็น มาม่าเลย ต้มก็ยังอืดอะไรประมาณนี้ ก็เลยต้องหาของเล่นมาชำระแค้นมันนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูขนาดของมันกันก่อนนะครับขนาดของมันประมาณ3เซนครึ่งถึง4เซนนะครับแล้วก็จะประกอบด้วย ยางนิ่มๆ หลายคนคงนึกออกว่ามันเอาไปใช้งานอะไรนะครับส่วนฟังก์ชันเก๋ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกทีนะครับส่วนคนที่ต้องการจะทำสีมันให้เหมือนตัวโควิดเนี่ยผมก็แนะนำนี่เลยนะครับนี่ สีแคนดี้โทนนะครับใช้สำหรับพ่นพวกโคมรถยนต์อะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะทำให้สีออกดูใสนะครับ แล้วก็สมจริงก็ไปถ้าอยากให้ตัวโควิดสีแดงก็ไปซื้อโคมแดงนะครับ เป็นแคนดี้โทนสีแดงสีส้มหรือสีเหลืองนะครับเราเลือกเอามาใช้ทำสีตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันก่อนนะครับ เรามาดูลูกเล่นของไอ้ลูกบอลตัวนี้กันนะครับลูกเล่นหรือฟังก์ชันของมันนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ1 2อ้าว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2อ้าวไม่อยู่อีก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มา นี่โอ้โห1 2เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหคืออะไรกันนะโอ้โห คืออะไรกันนะโอ้โหคืออะไรกันนะโอ้โห เป็นไงบ้างครับสำหรับลูกบอล คลายเครียดช่วงกักตัวโควิด -19 ครับหลายคนก็คงบ่นมันว่าเมื่อไหร่มันจะหมดไปสักทีว่าก็ปาลูกบอลเนี่ยคลายเครียดหรือปาไปป้ามอะไรเงี้ย หรือเอาไปเล่นกับน้องหมาก็ได้ครับตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านข้างทางนะครับซึ่ง แต่ผมว่าสำเพ็งก็น่าจะมีจำหน่ายนะครับลองไปหาดูนะครับ ราคาก็หลักสิบนะครับ เรียกว่าก็มาเล่นสนุกๆนะครับ ถ้าใครอยากทำสีก็ทำได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้กำลังใจกันนะครับส่วนถ้า figure หลวมเนี่ยก็อย่าลืม KiKi นะครับ KiKi น้ำยาแก้หลวมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ นี่คือลูกบอลหนึ่ง สอง เฮ้ยโอ้ย
お前はもう死んでいる。何？